เรียนผู้ติดตามที่รักทุกท่าน เนื่องจากช่องของเราถูกระงับการสร้างรายได้จาก YouTube เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตเนื้อหานิยายดีๆให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังต่อไปได้ หากท่านใดเล็งเห็นถึงคุณค่าของงานที่เราตั้งใจทำและต้องการสนับสนุนช่องของเราให้ยังคงเดินหน้าต่อไปได้ ท่านสามารถสนับสนุน donate พวกเราได้ตามช่องทางที่แสดงอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ บทที่ 21 มีมังกรอยู่ในคุกฟีนิกซ์หลังจากที่ชูรั่วเจิ้นและสนอเหยาจากไป พวกเขาก็พูดคุยกันถึงประสบการณ์ต่างๆตลอดทาง สนอเหยาเล่าประสบการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ยังเยาว์วัยให้ลูกสาวฟัง หวังจะเพิ่มโอกาสชนะ แต่กลับถูกมองด้วยความดูถูกเหยียดหยามแม่วิธีการของแม่มันล้าสมัยไปแล้ว อีกอย่างพ่อต่างหากที่ตามจีบแม่ ตั้งแต่ตอนนั้นแม่ไม่เคยตามจีบใครด้วยซ้ำอย่ามาบอกทฤษฎีที่แม่แนะนำมานะแม่กลัวว่ามันจะพานทำให้แม่เข้าใจผิดชูรั่วเจิ้นทำหน้ามุ่ยไอ้สารเลวแกไม่ฟังแม่แล้วตอนนี้แกต้องชดใช้แกทำให้ฉันโกรธมากขณะที่ทั้งสองกำลังทะเลาะกันอยู่ทันใดนั้นพวกเขาก็สังเกตเห็นใครบางคนบินตรงเข้ามาหาเมื่อมองใกล้ๆก็จำเขาได้นี่ไม่ใช่องค์ชายสามโจยุนหรือดูเหมือนเจ้าจะรีบร้อนมีอะไรสำคัญเกิดขึ้นหรือเปล่าบางทีเราอาจจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างสนอเหยาเอ่ยขึ้นก่อนผู้มาใหม่คือองค์ชายสามแห่งราชวงศ์เทียนสุยศักดิ์สิทธิ์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขามักจะออกปฏิบัติการในแนวหน้าเพื่อต่อสู้กับปีศาจสะสมคุณงามความดีไว้มากมายด้วยเหตุนี้เขาจึงมีสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับกองกำลังอันทรงพลังหลายฝ่ายอย่างไรก็ตามราชวงศ์เทวน้ำสวรรค์ก็เป็นมหาอำนาจอีกแห่งหนึ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการล่มสลายของราชวงศ์หลี่ฮั่วในแง่ของพละกำลังโดยรวมแล้วย่อมแข็งแกร่งกว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากแทบจะเทียบเท่ากับนิกายมหาอำนาจนอกจากนี้ราชวงศ์เทวะยังปกครองมนุษย์จำนวนนับไม่ถ้วนและศิษย์ของราชวงศ์ก็ได้รับสายเลือดใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่องดังนั้นพัฒนาการของราชวงศ์จึงเติบโตอย่างต่อเนื่องเมื่อกองกำลังอื่นๆเผชิญหน้ากับผู้คนจากราชวงศ์เทวะพวกเขาจะมอบหน้าและพยายามสร้างสัมพันธ์อันดีโจหยุนก็จำคนทั้งสองที่อยู่ตรงหน้าเขาได้สนอเหยาผู้มีฐานะสูงกว่าเล็กน้อยยกมือขึ้นประกบแล้วกล่าวว่าโจหยุนทักทายผู้อาวุโสสนอและนางฟ้าชูทำไมเจ้าถึงมาจากทางนั้นเท่าที่ข้ารู้ที่นั่นอยู่ไกลจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหยากวงมากที่นั่นไม่มีสงครามเกิดขึ้นด้วยเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าจะออกไปค้นหาสมบัติสายตาของสนอเหยากวาดมองไปรอบๆเธอปิดปากด้วยรอยยิ้มพลางกล่าวว่าองค์ชายสามท่านช่างฉลาดหลักแหลมจริงๆท่านเดาจุดประสงค์ของเราได้ทันทีพวกเราเพิ่งเห็นแสงว่าทางโน้นพวกเราบังเอิญกำลังตามรอยอสูรร้ายอยู่แถวนั้นเลยไปดูแต่โชคร้ายที่ไม่พบอะไรเลยบางทีมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็นก็ได้ฮิฮิแม้ว่าหลี่อี้จะไม่ได้สั่งห้ามนางไม่ให้เปิดเผยที่อยู่ของเขาอย่างชัดเจนเนื่องจากเขาอาศัยอยู่อย่างสันโดษที่นั่นแต่สนอเหยาก็เข้าใจดีว่าต้องการหลีกเลี่ยงการถูกรบกวนดังนั้นนางจึงต้องเก็บที่อยู่ของหลี่อี้ไว้เป็นความลับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามยิ่งไปกว่านั้นนางได้บอกไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าไม่มีสมบัติอยู่ตรงนั้นหากเขาถูกดึงดูดด้วยปรากฏการณ์ประหลาดนี้ด้วยเขาคงจะกลับไปทันทีที่ได้ยินเข้าใจแล้วน่าเสียดายอยู่บ้างแต่บางทีมันอาจไม่ใช่แสงอันล้ำค่าแต่เป็นอัจฉริยะผู้วิเศษที่ลงสู่โลกศิษย์พี่เซินโปรดอย่ากังวลไปเลยโจหยุนไม่มีอะไรต้องกังวลกับพวกเจ้าทั้งสองดังนั้นข้าจะไม่รบกวนเวลาของพวกเจ้าอีกต่อไปโจหยุนเป็นคนอ่อนโยนและใจดีคำพูดของเขาสุภาพมากไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์ขณะที่ทั้งสามกำลังจะแยกย้ายกันไปโจหยุนก็หันกลับมาทันทีและพูดว่านี่ข้ามีเรื่องอยากจะบอกผู้อาวุโสเซินช่วงไม่กี่ปีมานี้พลังของปีศาจได้แผ่ขยายออกไปและพวกมันดูเหมือนจะเริ่มส่งสัญญาณการรุกรานเผ่าพันธุ์มนุษย์อีกครั้งเมื่อไม่นานมานี้ Justice League ได้ส่งคำเชิญไปยังเหล่าฮีโร่อย่างกว้างขวางโดยวางแผนที่จะจัดงานรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ของโลกแห่งการฝึกฝนดูจากเวลาแล้วพวกเขาน่าจะเดินทางมาถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหยากวงแล้วหากพวกเจ้าไม่มีอะไรทำเมื่อกลับมาก็ไปร่วมได้เลยสถานที่จัดงานคือเมืองหลวงเทียนสุยของข้าและอีกเดือนหนึ่งพวกเจ้าทั้งสองสามารถไปเที่ยวชมล่วงหน้าได้เมืองหลวงยังคงเจริญรุ่งเรืองมากอีกเดือนหนึ่งข้าจำได้ว่าไม่ใช่วันเกิดของผู้อาวุโสหวังหรือว่าเป็นการจงใจให้มารวมตัวกันผู้อาวุโสหวังเป็นหนึ่งในผู้ฝึกฝนที่ทรงพลังที่สุดในเผ่าพันธุ์มนุษย์ เขาได้สร้างคุณูปการอันเป็นอมตะในการต่อสู้กับปีศาจอย่างไรก็ตามเนื่องจากอาการบาดเจ็บสาหัสในอดีตการฝึกฝนของเขาจึงติดขัดอย่างหนักและไม่สามารถฝ่าฟันไปได้ บัดนี้อายุขัยของเขาใกล้จะสิ้นสุดลงเผ่าพันธุ์มนุษย์รู้สึกขอบคุณในความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของเขาจึงได้จัดเตรียมงานฉลองวันเกิดอันยิ่งใหญ่ไว้เป็นพิเศษ ดังนั้นในทางทฤษฎีงานขนาดใหญ่เช่นการรวมตัวโลกผู้ฝึกฝนควรจะหลีกเลี่ยงวันเกิดของผู้อาวุโสหวังหากไม่เช่นนั้นก็ต้องรวม วันเกิดของเขาด้วยโจหยุนกล่าวชมเชยผู้อาวุโสเสินช่างสังเกตยิ่งนักผู้อาวุโสหวังเพิ่งยุติการปลีกวิเวกด้วยความยินยอมของท่านท่านยินดีที่จะย้ายงานฉลองวันเกิดไปยังเมืองหลวงปกติแล้วพวกเราจะอยู่ห่างไกลกันดังนั้นจึงเป็นโอกาสอันหาได้ยากยิ่งที่พวกเราจะได้มารวมตัวกันผู้อาวุโสหวังมีความห่วงใยพวกเราผู้น้อยเป็นอย่างมากเมื่อได้รับการยืนยันแล้วเสินอเหยาและลูกสาวจึงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะไม่กลับดินแดนศักดิ์สิทธิ์พวกเขาเปลี่ยนทิศทางและบินไปยังราชวงศ์เทียนสุยเมื่อมีศัตรูที่น่าเกรงขามอยู่ใกล้ภารกิจสำคัญยิ่งยวดยิ่งสำคัญยิ่งนักนอกจากนี้การเดินเล่นชิวๆอาจจุดประกายความคิดอันชาญฉลาดเพื่อเอาชนะหลี่อี้ได้ขณะที่ทั้งสองจากไปโจหยุนถอนหายใจพี่สาวข้านี่สุดยอดจริงๆมีใครสำคัญกว่าผู้อาวุโสหวังอีกหรือทำไมต้องให้ข้าไปชวนคนที่ข้าไม่เคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำในเวลานี้ข้าสามารถไปเรียนรู้กระบวนท่าจากผู้อาวุโสหวังได้แม้แต่การชี้นำแบบผิวเผินก็ช่วยเพิ่มพลังข้าได้อย่างแน่นอนดีกว่าเสียเวลาเปล่าแบบนี้ เขาพึมพำกับตัวเองพลางบินอย่างรวดเร็วไปตามทิศทางที่พี่สาวบอก โจหยุนไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยว่ามีสถานที่ใดในโลกที่ไม่อาจไปถึงได้ เขาบินมา3วัน3คืนแล้วแต่ก็ยังคงห่างไกลจากจุดหมายปลายทางมาก น่าเสียดายที่สิ่งประดิษฐ์ลอยฟ้านั้นล้ำค่าเกินไป และปกติแล้วว่าจะใช้เฉพาะตอนระดมพลกองทัพใหญ่เท่านั้นไม่เช่นนั้นก็คงไม่ต้องลำบากขนาดนั้น พลังของโจวหยุนอยู่ระดับกลางของขอบเขตวิญญาณกำเนิด ไม่ใช่ระดับสูงสุดเขาแข็งแกร่งกว่าพลังหลักเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อย่างไรก็ตามระดับการฝึกฝนนี้เร็วกว่าของวิเศษบินได้มากมาย พี่สาวของเขาเร่งเร้าเขาเขาจึงต้องบินเองและไม่กล้าที่จะผ่อนปรน แม้จะอยู่ในราชวงศ์ทรัพยากรก็ไม่ได้ขาดแคลนแต่น่าเสียดายที่พรสวรรค์ของเขามีจำกัด ไม่เช่นนั้นบิดาของเขาคงไม่ส่งเขาไปแนวหน้าเพื่อต่อสู้กับศัตรู ถึงแม้จะอันตรายแต่อย่างน้อยเขาก็ได้รับประสบการณ์ในการเผชิญหน้ากับความเป็นความตาย ซึ่งทำให้เขามีโอกาสมากขึ้นที่จะก้าวข้ามระดับการฝึกฝน และโจหยุนก็ประสบความสำเร็จในการก้าวจากขอบเขตวิญญาณกำเนิดสู่ระดับปัจจุบันขณะต่อสู้กับสัตว์อสูร ดังนั้นแม้บิดาของเขาจะขอให้เขากลับมา เขาก็ไม่ต้องการ เมื่อข้าพบคนคนนั้นข้าจะต้องเห็นอย่างแน่นอนว่าเขาเป็นคนแบบไหน ถ้าเขาใช้เล่ห์เหลี่ยมบางอย่างเพื่อหลอกล่อพี่สาวของข้า สร้างความอับอายให้กับราชวงศ์ของข้า and causing me to lose the opportunity to obtain Senior Wang's favor. Then I'll let him test my power first. Enraged, Zhou Yun increased his speed even further. Meanwhile, Li Yi, who had secretly gone to the immortal realm, was now flying back, dragging a net. Bang! A heavy object suddenly fell into the courtyard, causing the ground to tremble slightly. Li Yi landed on the ground, letting out a sigh of relief. He thought to himself, "That was close. Luckily, my movement technique was fast enough, otherwise I would have been discovered by those Phoenix. I stole a dragon from the Phoenix Clan's prison. The dragon and Phoenix Clan have been at war for years, so each side has hostage in their prison. Given a choice, Li Yi wouldn't have wanted to do this. Mainly, this behavior would have drawn too much hatred." และเทพธิดาแห่งเผ่าฟีนิกซ์ก็ฉุนเฉียว นี่เวลามีจำกัดข้าจึงไม่ได้ตรวจสอบอย่างละเอียด แต่ดูจากรัศมีแล้วมันคือมังกรจริงๆแน่จริงที่สุดจริงที่สุดว่าไงนะบรรพบุรุษน้อย ตรวจดูสินค้าสิ บทก่อนหน้า บทต่อไป ยินดีต้อนรับเข้าร่วมกลุ่ม Discord ของเรา เพื่อเข้าถึงข่าวสารล่าสุดและรายงานปัญหาต่างๆได้อย่างง่ายดาย sysbook.service@protonmail.com นโยบายความเป็นส่วนตัวแคมเปญต่อต้านการฉ้อโกง ยินดีต้อนรับการแลกเปลี่ยนลิงก์กับเว็บไซต์อื่นๆ บทที่ 22 ชีวิตประจำวันของคู่รักที่พังทลาย ระหว่างการจับมังกรหลี่อี้ได้รับข้อความทางจิตจากภรรยา กู่ชิงเหมยอธิบายแผนการเดินทางของเธออย่างแปลกประหลาด ช่วงนี้ดินแดนภายนอกค่อนข้างวุ่นวาย มีการก่อกบฏบ่อยครั้ง อาจมีใครบางคนกำลังก่อความวุ่นวายในเงามืด แต่ไม่เป็นไรหรอกในที่สุดพวกมันก็จะเผยธาตุแท้ออกมา จุดหมายต่อไปของข้าคือดาวหงแดง ผลวิญญาณน้ำแข็งปรากฏที่นั่นซึ่งข้าจะลองดูว่าจะได้ต้นไม้ผลไม้คืนไหม แล้วข้าจะให้เสี่ยวเสโวเอ๋อค้นคว้าวิธีปลูกต้นไม้หลายต้นจากต้นเดียว เราจะได้มีผลไม้มากมายไม่รู้จบ หลี่อี้ครุ่นคิดการปลูกต้นไม้หลายต้นจากต้นเดียว ต้องขยายพันธุ์ด้วยการปักชำไม่ใช่หรือ เขาไม่แน่ใจว่ามันจะเหมาะกับสายพันธุ์ที่หายากและพิเศษอย่างต้นผลวิญญาณน้ำแข็งหรือไม่ ดังนั้นเขาจึงตอบทันทีว่า ข้าพอมีประสบการณ์เรื่องนี้อยู่บ้าง ให้เสี่ยวเสโวเอ๋อส่งข้อความทางจิตมาหาข้าข้าสามารถสอนวิธีให้เธอได้มันอาจจะได้ผลก็ได้ ข้อความนั้นถูกส่งกลับมาอย่างรวดเร็วทำให้เขาประหลาดใจมีเพียงคำสั้นๆคำเดียวสั้นๆว่า ป้า หลี่อี้ตกตะลึงพรึงเพริศทันทีพึมพำว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมดูเหมือนเธอจะหยุดสนทนากระทันหันทุกครั้งที่พูดถึงเสี่ยวเสโวเอ๋อหลี่อี้พูดไม่ออกภรรยาของเขารับศิษย์คนนี้มาเป็นเวลานาน แต่เขาไม่เคยเจอเธอเลยแม้กระทั่งหน้าตาก็รู้ เดิมทีไม่ว่าเขาจะเจอเธอหรือไม่ก็ตาม แต่ด้วยเหตุการณ์คล้ายๆกันนี้ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลี่อี้เริ่มสงสัยว่าภรรยาของเขาจงใจขัดขวางเสี่ยวเสโวเอ๋อไม่ให้ติดต่อเขา ไม่คอวรอจุดจุดจุดหลี่ชิงฮันที่กำลังงีบหลับอย่างเกียจคร้านสะดุ้งตื่นจากเสียงของหลี่อี้ จมูกของเธอกระตุกดวงตาของเธอเป็นประกายขึ้นมาทันที มันคือกลิ่นมังกรจริงๆ และเป็นมังกรที่มีสายเลือดบริสุทธิ์อย่างยิ่ง แม้ว่าตอนนี้มันจะอยู่ในตาข่ายที่ดูเรียบง่าย แต่รัศมีของมันกลับอ่อนแรง ชั่วขณะหนึ่งเขาไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นมังกรชนิดใด แต่เพียงจากสายเลือดบริสุทธิ์นี้หลี่ชิงฮานก็รู้ได้ทันทีว่า อย่างน้อยก็เป็นทายาทสายตรงของมังกร กล่าวอีกนัยหนึ่งมังกรตัวนี้ต้องมีสถานะสูงส่ง เธอตื่นเต้นและก้าวเท้าไปข้างหน้าเพื่อวิ่งไปที่นั่น แม้ว่าครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นจักรพรรดินีแห่งแดนอมตะ แต่เผ่ามังกรก็เป็นเผ่าที่แข็งแกร่ง ยากที่จะยั่วยุได้ง่ายๆ โดยพื้นฐานแล้วเผ่ามังกรอยู่ในฝ่ายเป็นกลาง แม้ว่าเธอจะไม่ยืนกรานขอความช่วยเหลือจากพวกเขา แต่เธอก็ไม่อาจประมาท และผลักดันเผ่ามังกรไปอยู่ฝ่ายปีศาจตนนั้นได้ ดังนั้นเธอจึงอยากลิ้มรสเนื้อมังกรในตำนานมานานแล้ว เธอไม่คาดคิดว่าหลี่อี้จะได้มันมาจริงๆ เยี่ยมมาก เมื่อความปรารถนาอันยาวนานของเธอกำลังจะเป็นจริง หลี่ชิงฮานก็ยิ้มอย่างมีความสุข เธอนั่งยองๆลงข้างตาข่ายเหลือบมองสภาพอันน่าเวทนาภายใน บางคนทนไม่ได้และพูดว่าเจ้าจับเขาไว้ได้แต่ทำไมถึงได้ทำร้ายเขาอย่างโหดร้ายเช่นนี้ เจ้ามีนิสัยชอบใช้ความรุนแรงหลี่อี้ที่ตกอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดพูดไม่ออกว่า สวรรค์และโลกเป็นพยานเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับข้าเลยเขาเป็นแบบนี้ตอนที่ข้าพาเขาออกมาคงเป็นเพราะคนที่ขังเขาไว้ในใจเขาคิดเจ้าคิดว่าข้าจะกล้าทำอะไรในแดนเซียนหรือนั่นคงเป็นปัญหาใหญ่หลวงหากพวกเขารู้ที่อยู่ของข้าข้าคงไม่มีวันได้มีชีวิตที่สงบสุขอีกต่อไปหลี่ชิงฮันสูดหายใจเข้าลึกๆ2-3 ครั้งก่อนจะแกะถุงตาข่ายที่ห่อตัวเขาไว้อย่างดูถูกเหยียดหยาม มันสกปรกเปื้อนไปด้วยเลือดสีแดงเข้มบางส่วนแห้งแล้วและกำลังตกเป็นผง เจ้าหาอะไรสะอาดๆมาใส่เขาไว้ไม่ได้หรือตอนนี้เขาเปื้อนเลือดและสิ่งสกปรกเต็มตัวเราต้องอาบน้ำให้เขาสะอาดๆก่อนถึงจะกินได้หลี่ชิงฮันพบว่าเขาชอบแกล้งพ่อบุญธรรมทุกครั้งที่เขาแกล้งพ่อบุญธรรมมันทำให้เขารู้สึกมีความสุขขึ้นเล็กน้อย ดังนั้นทุกครั้งที่เขาบ่นอะไรเขาก็จะพูดตรงๆกับหลี่อี้โดยไม่ปิดบัง นี่ก็ไม่ใช่ข้าเหมือนกันหลี่อี้กำลังจะปฏิเสธแต่หลี่ชิงฮันก็แก้ตาข่ายและปล่อยมังกรไปมังกร ตัวนั้นซึ่งอ่อนแอและดูเหมือนจะใกล้ตายกลับลืมตาขึ้นทันทีที่หลุดจากตาข่ายร่างที่เคยขดตัวของมันกลับใหญ่ขึ้นทันทีทันใดนั้นมังกรยักษ์ก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าพวกเขาแม้จะมีบาดแผลมากมายแต่ความน่าเกรงขามของมันไม่อาจปฏิเสธได้ ร่างยาวสีทองอร่ามแม้กระทั่งหลังก็มีปีกอ้วนๆสีหน้าของหลี่อี้ซีดลงด้วยความตกตะลึงจากนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงอะไรกันเนี่ยข้าไม่เห็นและจัดการเจ้ามังกรยักษ์ตนนี้ได้ยังไงนี่มันหญิงหลงหลี่อี้ตำหนิตัวเองในใจความจริงแล้วคุกในตอนนั้นมีมังกรอยู่หลายตัว แต่ในเมื่อเขากำลังจะกินเขาต้องการสิ่งที่ดีที่สุดหลี่อี้จึงตรงไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของคุกและขโมยมังกรตัวนี้ไป ผลที่ตามมาคือเขาได้นำบรรพบุรุษของเผ่ามังกรกลับมาหญิงหลงหรือที่รู้จักกันในชื่อมังกรเหลืองหรือมังกรบรรพบุรุษ ไม่เพียงแต่บรรพบุรุษมังกรจำนวนมากจะเป็นลูกหลานของเขาแต่แม้แต่ตระกูลฟีนิกซ์และกิเลน ก็เป็นลูกหลานของเขาเช่นกันแม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลฟีนิกซ์และมังกรจะตึงเครียดมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และพวกเขายังได้ต่อสู้ในศึกใหญ่หลายครั้งแต่ หลี่อี้ไม่คาดคิดว่าหญิงหลงจะถูกขังอยู่ในห้องขังของฟีนิกซ์ เกิดอะไรขึ้นฟีนิกซ์เหล่านั้นทำได้อย่างไรหากไม่นับความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของหญิงหลงปกติแล้วไม่ใช่ตาของหญิงหลงที่จะเข้าร่วมการต่อสู้ด้วยตนเองใช่ไหมดังนั้นหลี่อี้จึงรู้สึกว่าชายคนนี้น่าจะไม่ได้ถูกจับในสนามรบ ต้องมีเหตุผลพิเศษบางอย่างแน่นอนสิ่งเหล่านี้ไม่สำคัญสำหรับเขาและเขาไม่สนใจมากนักสิ่งที่เขาสนใจมากกว่าคือผลกระทบที่หญิงหลงกำลังจะเกิดขึ้นตามที่คาดไว้หญิงหลงฉวยโอกาสใช้พละกำลังที่เหลืออยู่เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการอย่างฉับพลันจาก นั้นจึงใช้วิชาลับอย่างเด็ดเดี่ยวดูดซับพลังวิญญาณจากสวรรค์และปฐพี ทันใดนั้นพลังวิญญาณในรัศมีพันไมล์ก็แทบจะหมดสิ้นชายคนหนึ่งที่บินอยู่เงียบๆใกล้ๆร่วงลงสู่พื้นพร้อมกับเสียงโครมคราม เขาอาศัยการดูดซับพลังวิญญาณรอบข้างเพื่อพยุงการบินด้วยความเร็วสูงสุด ใครจะไปรู้ว่ามันจะหายไปในทันทีใน ทางกลับกันหญิงหลงใช้คลื่นพลังวิญญาณนี้เพื่อฟื้นฟูพลังครึ่งหนึ่ง ร่างใหญ่โตของมันทะยานขึ้นไปในอากาศบีบนวลอยู่สูงเหนือศีรษะดวงตาสีทองของมันจ้องมองกลุ่มคนเบื้องล่างอย่างไม่แยแสหลี่ชิงฮันที่น้ำลายไหลรินออกมาจากปากจ้องมองมังกรบนท้องฟ้าอย่างว่างเปล่าก่อนจะ กลืนน้ำลายลงคอโดยไม่รู้ตัวคำรามหญิงหลงที่รู้ตัวดีถึงเจตนาเดิมของมันจึงคำรามอย่างโกรธ จัดลมหายใจของมังกรพุ่งตรงมายังหลี่ชิงฮันการควบคุมลมหายใจแทบจะเป็นทักษะพื้นฐานสำหรับมังกรและเป็นทักษะพื้นฐานอย่างไรก็ตามพลังของความสามารถนี้จะแตกต่างกันอย่างมากขึ้นอยู่กับมังกร พลังของมังกรที่อ่อนแอจะเทียบเท่ากับพลังศักดิ์สิทธิ์เพียงหนึ่งเดียวของผู้ฝึกฝนวิญญาณเริ่มต้น อย่างไรก็ตามการโจมตีด้วยลมหายใจอันทรงพลังของมังกรอาจมากเกินกว่าที่ผู้ฝึกฝนข้ามพ้นภัยพิบัติจะต้านทานได้ บัดนี้การโจมตีด้วยลมหายใจของหญิงหลงได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของโลกไปในทันทีพลังทำลายล้างแผ่กระจายไปทั่วท้องฟ้าม่านตาของหลี่ชิงฮั่นขยายกว้างเธอไม่เคยคาดคิดว่าแม้จะบาดเจ็บสาหัสเช่นนี้ ก็ยังปลดปล่อยพลังโจมตีอันทรงพลังได้อย่างง่ายดายแม้แต่ร่างศักดิ์สิทธิ์โบราณของเธอก็ยังต้องใช้เวลาในการเติบโตเธอตื่นขึ้นมาในตอนเช้าและเผชิญหน้ากับบอสสุดยอดในตอนบ่ายได้อย่างไรด้วยความสิ้นหวังหลี่ชิงฮั่นร้องออกมาด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยน้ำตา พ่อช่วยข้าด้วยหลี่อี้ที่บินอยู่กลางอากาศแล้วหันกลับไปมองลูกสาวด้วยความไม่อยากจะเชื่อ เขาดีใจมากลูกสาวคนโตของเขาเรียกเขาว่าพ่อจริงๆหรือชัดเจนและแจ่มแจ้งขนาดนั้นเชียวหรือด้วยเหตุนี้หลี่อี้จึงให้อภัยการไม่เคารพของหญิงหลงเพียงฝ่ายเดียว วิธีการป้องกันของเขานั้นเรียบง่ายเขายืนอยู่ตรงหน้าลูกสาวลมหายใจมังกรสีทองนั้นหนาแน่นจนแทบสัมผัสได้ราวกับ คลื่นสีทองที่โหมกระหน่ำลอมาหายใจของมังกรพุ่งลงสู่เบื้องล่างหลี่อี้ยืนนิ่งอยู่กลางอากาศในเส้นทางการโจมตีที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เขาโบกมือซ้ายเบาๆดอกจันตุกดอกจันลมหายใจมังกรหายไปทันทีก่อนที่จะสัมผัสตัวหลี่อี้หญิงหลงสะดุดดวงตาเบิกกว้างขณะจ้องมองมนุษย์เบื้องล่างพลางสงสัยว่ามันเพิ่งอาเจียนอะไรออกมา ขณะเดียวกันเจ้าชายที่ทรงตัวได้และบินขึ้นอีกครั้งจ้องมองมังกรสีทองที่ขดตัวอยู่บนท้องฟ้าด้วยความตกใจอุทานอย่างไม่อยากจะเชื่อ นี่มังกรหรือข้ากำลังประสาทหลอนอยู่หรือบทก่อนหน้าบทต่อไปยินดีต้อนรับเข้าร่วมกลุ่ม Discord ของเราเพื่อเข้าถึงข่าวสารล่าสุดและรายงานปัญหาต่างๆได้อย่างง่ายดาย sysbook.service@protonmail.com นโยบายความเป็นส่วนตัวแคมเปญต่อต้านการฉ้อโกงยินดีต้อนรับการแลกเปลี่ยนลิงก์กับเว็บไซต์อื่นๆบทที่ 23 เทพีมังกรรู้สึกสงสารพี่ชายของเธอเพียงคนเดียว การปรากฏตัวของมังกรที่แท้จริงสร้างความตกตะลึงให้กับโจหยุนปรากฏการณ์ที่ เขาไม่เคยพบเห็นมาก่อนในรอบศตวรรษการเติบโตในราชวงศ์และได้เห็นโลกมามากมาย เขาไม่เคยตกตะลึงเช่นนี้มาก่อนมังกรเป็นสิ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนในทวีปนี้มานาน บางครั้งเขาก็เห็นมังกรที่แตกแขนงออกมาบ้าง แต่ตอนนี้เขาได้เห็นมังกรที่แท้จริงแล้วที่นี่จะมีคนพิเศษจริงๆหรือแม้แต่มังกรที่แท้จริงจะปรากฏตัวออกมาได้อย่างไรด้วยความสงสัยโจหยุนจึงเพิ่มความเร็วอีกครั้งจุดๆหลังจากพบว่าลมหายใจมังกรของเขาถูกกระจายออกไปได้อย่างง่ายดายหญิงหลง ก็ตระหนักว่าการจากไปในวันนี้คงไม่ง่ายนักเขาต้องการบินขึ้นสู่แดนอมตะโดยตรงแต่กลับพบว่าพื้นที่โดยรอบถูกกักขังไว้เขาทำได้แค่ลงไปข้างล่างเท่านั้นไม่มีทางอื่นใด ขณะเดียวกันหลี่อี้กำลังอยู่ข้างล่างกำลังดูแลลูกสาวของเขา เห็นได้ชัดว่าเขาไม่สนใจหญิงหลงมองร่างนี้ซึ่งเขาไม่สามารถตรวจจับระดับการฝึกฝนได้ด้วย ความสงสัยอย่างลึกซึ้งเขาถูกขังไว้นานเกินไปจนพลังของผู้ฝึกตนภายนอกระเบิดออกมาถึงขนาดนี้เชียวหรือแม้แต่คนไร้ค่าจากแดนเบื้องล่างก็ยังสู้เขาได้ง่ายๆ แม้แต่มังกรใต้ชายคาก็ยังต้องก้มหัวลงหญิงหลงบินลงมาอย่างเชื่อฟังย่อตัวลงและหยุดอยู่ตรงหน้าหลี่อี้หอ หลี่อี้มองมันด้วยความรู้สึกปวดหัวเขาตั้งใจจะหยุดมันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแต่เจ้าสัตว์ร้ายนั้นเคลื่อนไหวเร็วเกินไปรัศมีของมันยังคงเล็ดลอดออกมา เป็นไปได้ว่ามันได้ก่อความวุ่นวายที่ไหนสักแห่งในแดนอมตะแล้ว นั่นหมายความว่าแขกที่ไม่ได้รับเชิญจะมาถึงในไม่ช้าณจุดนี้การกินมันจึงไม่ใช่ทางเลือกที่สมเหตุสมผลอีกต่อไปนอกจากนี้แม้ว่าแดนอมตะ จะไม่รู้ว่าเขากินมันไปหญิงหลงก็ไม่ใช่สิ่งที่จะให้ลูกสาวกินเล่นๆได้การกินมังกรนั้นถือว่าขัดต่อธรรมชาติอยู่แล้วอย่างไรก็ตามนั่นอยู่ในขอบเขตความอดทนของหลี่อี้แต่การกินหญิงหลงนั้นต่างออกไปในฐานะมังกรบรรพกาลหลี่อี้แทบจะมั่นใจเลยว่าหากธิดาของเขากินมันเข้าไปนางจะต้องได้รับคำสาปอันร้ายแรงในอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และคำสาปนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนนอกจะแก้ได้หากเขากินมันเองเขาก็ทนได้แต่มันจะไม่เป็นผลดีต่อเขาเลย เราต้องหลี่อี้เพิ่งจะเริ่มพูดทันใดนั้นแรงกดดันมหาศาลก็พุ่งมาจากท้องฟ้าอย่างที่คาดไว้สิ่งที่ควรจะเป็นก็ต้องเป็นไปไม่มีทางหนีพ้นแล้วหลี่อี้ถอนหายใจเบาๆหลับตาลงและรอคอยอย่างเงียบๆให้บุคคลผู้นั้นปรากฏตัวขึ้นสายลมอ่อนๆพัดผ่านมากลิ่นหอมแปลกๆและสดชื่นกลิ่นหอมนั้นสง่างามและสูงส่งทำให้รู้สึกอยากบูชาและยอมจำนนพี่อี้เป็นเจ้าหรือเป็นเจ้าจริงๆข้ามีความสุขมากเสียงที่ฟังดูไม่ชัดเจนดังขึ้นหลี่อี้ลืมตาขึ้นหญิงสาวตรงหน้าสวมชุดเดรสสีฟ้าอ่อนและรองเท้าบูทสีขาวนางมีเขามังกรคู่หนึ่งอยู่บนศีรษะดวงตายิ้มแย้มมองเขาด้วยความรักใคร่ตัวตนของนางคือเทพธิดามังกรชัดเจนในตัวเองเซียวหยานานมากแล้วหลี่อี้รู้สึกขมขื่นในใจแต่ก็ยังยิ้มหนานกงหยานั่งลงบนตักของหลี่อี้โดยไม่ลังเลโอบกอดคอเขาไว้แล้วเอ่ยเบาๆว่าทำไมเจ้าไม่มาหาข้าเจ้าแอบหนีไปแดนมนุษย์ทำไมย่าทำให้เจ้าโกรธหรือหลี่อี้รู้สึกหนาวสั่นไปตามสันหลังเขาสัมผัสได้ถึงสายตาจับจ้องของลูกสาวทั้งสองโดยไม่แม้แต่จะหันกลับมาค่อยๆผลักหนานกงหยาออกไปหลี่อี้ตั้งสติได้อย่างรวดเร็วเมื่อมองเข้าไปในดวงตาของหนานกงหยาเขาพูดอย่างจริงจังว่าเซียวหยาจริงๆแล้วข้ามีภรรยาแล้วข้ายังมีลูกอีกสองคนไม่เชื่อข้าหรือ ดูสิหนานกงหยาตกตะลึงนางมีความสุขมากจนไม่ทันสังเกตเห็นเด็กหญิงตัวน้อยสองคนที่อยู่ข้างหลังหลี่อี้คิดในใจคราวนี้โลนี่น่าจะใช้ได้นะหนานกงหยาเป็นเทพีมังกรมีฐานะสูงส่งท่าทางปกติของนางสง่างามและสุขุมเยือกเย็นนางคงไม่เป็นพวกประจบสอพลอเหมือนชูรั่วเจินหรอกนี่มันน่าจะเป็นทางออกที่สันติสีหน้าของหนานกงหยาเริ่มเคร่งขรึมขึ้นเล็กน้อยขณะที่นางพิจารณาน้องสาวหลี่ชิงฮันอย่างละเอียดผ่านไปนานเขาก็ถอนหายใจโล่งอกตบหน้าอกตัวเองเบาๆแล้วพูดว่าข้าแค่ใช้วิธีลับตรวจสอบจริงๆแล้วเป็นลูกสาวของเจ้าข้านึกว่าเจ้าโดนผู้หญิงเจ้าเล่ห์หลอกซะอีกเจ้าต้องระวังกลอุบายลับๆแบบนี้ไว้เพราะผู้หญิงที่หลงไหลเจ้าจะทำอะไรก็ได้เมื่ออารมณ์เสียไอหลี่อี้รีบห้ามเขาไว้เขากล้าพูดแบบนี้ต่อหน้าเด็กๆนั้นหรือข้านึกว่าเขาเพิ่งสงบสติอารมณ์ได้เสียอีกช่างเป็นคำพูดที่ตื้นเขินเสียจริงยังไงก็ตามข้าต้องดูแลลูกๆให้ดีให้พวกเขาเติบโตอย่างแข็งแรงและมีความสุขอย่าให้พวกเขาต้องเจอเรื่องยุ่งยากซับซ้อนนี่เป็นหน้าที่ของข้าในฐานะพ่อเจ้าต้องสนับสนุนข้าใช่ไหมเซียวหยาหลี่อี้ยิ้มอย่างอ่อนโยนคำพูดของเขาอบอุ่นและปลอบโยนแน่นอนข้าจะสนับสนุนเจ้าไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรย่าเอ๋อก็จะสนับสนุนเจ้าเสมอเอาเป็นว่าข้าอยู่ในแดนอมตะช่วงนี้ข้าไม่ค่อยยุ่งนักข้าจะลงมาช่วยเจ้าเมื่อมีเวลาเข้าใจไหมการดูแลเด็กคนเดียวมันยากเกินไปข้าสงสารเจ้านะพี่ชายหนานกงหยาแนะนำหลี่อี้หัวฟูฟ่องบัดนี้เมื่อเขาครอบครองเต๋าสวรรค์แล้วเรื่องราวในหัวใจไม่อาจเป็นไปตามธรรมชาติได้อีกต่อไป กระนั้นเขาก็ยังอธิบายไม่ได้เต่าสวรรค์ต้องไร้รูปร่างลึกลับและน่าเกรงขามสำหรับทุกคนมัน คือพันธนาการสุดท้ายที่พันธนาการมนุษยชาติไว้เมื่อแตกสลายโลกจะจมดิ่งสู่หายนะหลี่อี้ตั้งมั่นแน่วแน่มองเข้าไปในดวงตาของหนานกงหยาแล้วกล่าวว่า เซียวหยาข้าขอพูดแบบนี้นะแม่ของเด็กคนนี้ไม่ชอบให้ข้าไปคบหากับผู้หญิงคนอื่น เจ้าเข้าใจไหมหนานกงหยาพ่นลมออกมาเสียงดังน่าโมโหจริงๆนางให้ลูกมาเลี้ยงดูแถมยังร้องขออย่างไร้เหตุผลอีกมากเกินไปผู้หญิงจะโลภได้ขนาดนี้เชียวหรือไม่ต้องห่วงข้าจะจัดการนางเองเมื่อนางมาถึงข้าไม่คิดว่านางจะกล้าทำอะไรข้าหยาเอ๋อจะปกป้องพี่แน่นอนข้าไม่คิดว่านางจะกล้าทำอะไรข้าหลี่อี้รู้สึกมึนงงคำพูดนี้น่าจะฟังดูน่าฟังแต่ทำไมเขาถึงรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาเสียอย่างนั้น ครั้งนี้เจ้าลงมายังโลกมนุษย์มีอะไรหรือขอรับเรื่องอะไรอีกเขาต้องเปลี่ยนเรื่องมีลูกสงสารตัวน้อยสองคนอยู่ข้างหลังลูกสาวคนเล็กของเขาอาจจะไม่เป็นไรเธอคงไม่ใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างแต่ลูกสาวคนโตของเขาเธอคงไม่ยอมให้โอกาสดีๆแบบนี้ผ่านไปเขาคงต้องทำตามคำขออันไร้เหตุผลของเธออีกครั้งหนานกงหยาชะงักก่อนจะตบหน้าผากโอ้ใช่แล้วทันใดนั้นข้าก็รู้สึกถึงเสียงเรียกจากสายเลือดข้าจากเบื้องบนแอลมันมาจากแดนมนุษย์จริงๆสายเลือดที่แข็งแกร่งเช่นนี้แทบไม่เคยเกิดขึ้นกับข้ามาก่อนข้าจึงละทิ้งสิ่งที่กำลังทำอยู่และรีบวิ่งไปหาทันทีเขาอยู่ไหนขอข้าดูเขาหน่อยหลี่อี้โบกมือซ้ายกำแพงล้อมรอบหญิงหลงก็แตกสลายลงทันทีภาพที่แท้จริงปรากฏขึ้นตรงหน้าหนานกงหยามังกรทั้งสองสบตากันความรู้สึกใกล้ชิดกันอย่างลึกซึ้งพลุงพล่านอยู่ภายในมังกรบรรพกาลหนานกงหยาตกตะลึงอย่างแท้จริงเธอไม่คาดคิดว่าจะพบมังกรบรรพกาลอยู่ตรงนี้การกลับมาของมังกรบรรพกาลจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเผ่าพันธุ์มังกรได้อย่างมากก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยซาบซึ้งใจจริงๆที่ได้เห็นทั้งเด็กและผู้ใหญ่กลับมารวมกันอีกครั้งทันใดนั้นเสียงหัวเราะเย็นชาก็ดังมาจากเบื้องบนบทก่อนหน้าบทต่อไปยินดีต้อนรับเข้าร่วมกลุ่ม Discord ของเราเพื่อเข้าถึงข่าวสารล่าสุดและรายงานปัญหาต่างๆได้อย่างง่ายดาย cbook.service@protonmail.com นโยบายความเป็นส่วนตัวแคมเปญต่อต้านการฉ้อโกงยินดีต้อนรับการแลกเปลี่ยนลิงก์กับเว็บไซต์อื่นๆบทที่ 24 ของแฟนตาซีจักรพรรดินีและจอมมารกลับชาติมาเกิดเป็นลูกสาวของฉันอธิบายว่าทำไมผู้เขียนจึงหนีงานแต่งงานในตอนนั้น กลุ่มคนเงยหน้าขึ้นมองและเห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดสีแดงผูกผมหางม้าข้างเดียวสวยงาม เธอจ้องมองพวกเขาด้วยสีหน้าเยาะเย้ยนาหลานเยโวอะไรนำพาเจ้ามาที่นี่หนานกงหยาอุทานด้วยความประหลาดใจอะไรนำพาข้ามาที่นี่หน้าขันคุกของตระกูลข้าถูกโจรกรรมและนักโทษคนสำคัญก็หายตัวไป ในฐานะเทพธิดาข้าไม่คอวรมาที่นี่เพื่อตามมาหาเขาหรือสายตาของนาหลานเยโวเฉียบคมดวงตาดุจมีดคมกริบจ้องมองหนานกงหยา ข้าอยากถามเจ้าบางอย่างเจ้าสนิทกับอาชญากรที่ตระกูลข้าต้องการตัวมากที่สุดเจ้าเป็นหัวขโมยหรือบรรยากาศตึงเครียดขึ้นทันทีการเผชิญหน้าของหญิงสาวทั้งสองก่อให้เกิดพายุรุนแรง หลี่อี้ถูหน้าผากพลางครุ่นคิดว่าพระประสงค์ของสวรรค์ไม่ได้ผลอย่างที่ข้าคิดเหตุใดมันจึงกลายเป็นผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดเช่นนี้ไม่มีทางที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับเรื่องของหัวใจได้หรืออะไรจะแข็งแกร่งกว่ากันระหว่างพระประสงค์ของสวรรค์กับกฎของเมอร์ฟี่ดูเหมือนคำตอบจะกระจ่างชัดขึ้นในตอนนี้ถึงแม้เขาจะไม่อยากเผชิญหน้ากับมันแต่ในเมื่อเขาเป็นคนทำเขาก็ไม่อาจปล่อยให้หนานกงหยารับผิดได้ เขาจึงฝืนพูดออกมาว่าเยโวเอ๋อเจ้าเข้าใจผิดเรื่องเซียวหยานาหลานอยู่ขัดจังหวะเขาไว้กลางประโยคคือข้ารู้แล้วว่าเป็นเจ้าในโลกนี้มีคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถบุกเข้าไปในเขตห่วงห้ามของตระกูลข้าได้โดยไม่ส่งเสียงอะไรนะเจ้ายังไม่ยอมรับอีกเหรอบัดนี้ข้าดุนางไปบ้างแล้วเจ้ายังสงสารนางอีกหรือทันใดนั้นนาหลานอยู่ก็เปลี่ยนการโจมตีไปที่หลี่อี้ในขณะนั้นหลี่ชิงฮานเดินเข้ามาตบไหล่หลี่อี้เบาๆเขามองเขาด้วยสายตาที่อ่อนล้าเล็กน้อยก่อนจะส่ายหัวและพูดว่าอย่าโทษข้าเจ้าทำเกินไปครั้งนี้ข้าอัดเสียงไว้แล้วเจ้าควรระวังตัวให้ดีเขาชี้ไปที่แผ่นบันทึกในมือที่ยังทำงานอยู่หลี่อี้ยกคิ้วขึ้นรู้สึกว่าความดันโลหิตของเขาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยอย่างไรก็ตามตอนนี้เขาไม่สามารถกังวลเกี่ยวกับเธอได้เพราะสถานการณ์ตอนนี้เหมือนจะระเบิดหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นการต่อสู้อาจปะทุขึ้นอย่างรุนแรงทั้งสองฝ่ายจะเป็นเนื้อเป็นหนังของเขาเขาจะช่วยพวกเขาได้อย่างไรหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งหลี่อี้ก็พูดอย่างหมดหนทางดินแดนเบื้องล่างนี้ไม่ใช่ดินแดนอมตะมันต้านทานการโจมตีของพวกเจ้าไม่ได้หากพวกเจ้ายังยืนกรานที่จะต่อสู้ระวังไว้ให้ดีข้าจะเหวี่ยงพวกเจ้ากลับไปข้าจะไม่ให้พวกเจ้าเจอข้าอีกเมื่อชายใดถูกผลักดันให้ถึงทางตันเขาจะใช้คำพูดที่แข็งกร้าวการเอาตัวรอดในสถานการณ์คับขันก็ไม่ใช่หนทางที่เลวร้ายเสมอไปผู้หญิงหลายคนก็อ่อนไหวต่อการใช้อำนาจข่มขู่เช่นนี้เทพธิดาทั้งสองก็เช่นกันเมื่อเห็นว่าหลี่อี้โกรธจัดพวกเธอก็ยอมเชื่อฟังทันทีพวกเขาอาสาระงับรัศมีของตนเองและร่อนลงสู่ลานบ้านจากอากาศทว่ายังคงเผชิญหน้ากันอยู่ทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจผิดข้าไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนในเวลาอันสั้นสรุปคือข้าขโมยมังกรมามันไม่เกี่ยวอะไรกับนานกงหยาอย่าเอาความโกรธของเจ้าไปลงกับนางและอย่าใช้ข้ออ้างนี้ก่อสงครามกับเผ่ามังกรกำมันหนักหนาสาหัสข้าไม่อยากยุ่งเกี่ยวหลี่อี้อธิบายแก่นาหลานเยโวตั้งแต่นางปรากฏตัวนาหลานเยโวไม่เคยยิ้มให้เขาเลยในขณะนี้นางยังคงมองเขาอย่างเย็นชาและหลังจากนั้นไม่นานเธอก็พูดขึ้นอย่างกระทันหันว่าทำไมเจ้าถึงหนีจากการแต่งงานเมื่อก่อนซอวบทั้งห้องเงียบกริบแม้แต่หลี่หลิงซิวและซูชิงที่เฝ้าดูเหตุการณ์อย่างเงียบงันตอนนี้ก็เบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจโอ้พระเจ้านี่มันเรื่องเปิดเผยชัดๆเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นยิ่งคาดเดาได้ยากขึ้นเรื่อยๆได้อย่างไรหลี่ชิงฮันยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นไปอีกเธอรีบถ่ายภาพโคลสอัพด้วยกล้องของเธออย่างบ้าคลั่งโดยเฉพาะการจับภาพสีหน้าและภาษากายของทั้งสามคนฉากคลาสสิกแบบนี้หาชมได้ยากยิ่งย้อนรำลึกถึงสมัยเป็นจักรพรรดินีเธอได้ยินเรื่องอื้อฉาวต่างๆอยู่เสมอนานมากแล้วที่เธอไม่ได้เห็นฉากซุบซิบแบบนี้คนที่เสียใจที่สุดก็คือหญิงหลงฉันไม่ควรเป็นพระเอกเหรอทำไมเรื่องมันถึงได้ออกนอกเรื่องแบบนี้ให้เกียรติฉันบ้างเถอะยังไงฉันก็เป็นพี่ใหญ่ของเธอแต่น่าเสียดายที่ไม่มีใครสนใจความคิดภายในของเขาทุกคนมุ่งความสนใจไปที่หลี่อี้ แม้แต่หนานกงหยาก็รู้สึกเหมือนโดนตีหัวด้วยความไม่อยากจะเชื่อเธอจึงถามขึ้นว่าพี่อี้สิ่งที่เธอพูดเป็นความจริงหรือเปล่าจริงเหรอเกือบจะได้แต่งงานกับเธอแล้วเชียวหลี่อี้ไม่เคยคาดคิดว่าสถานการณ์อันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้จะเกิดขึ้นกับเขา จนกระทั่งบัดนี้เขาถึงได้ตระหนักว่าไม่มีทางออกที่สมบูรณ์แบบสำหรับปัญหานี้ เขาเคยหัวเราะเยาะตัวละครชายในอนิเมะคิดว่าพวกเขาช่างไม่เด็ดขาดและไม่แมนเอาเสียเลย แต่ตอนนี้เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้เขากลับรู้สึกชาไปบ้าง จริงสิตอนนั้นพวกเขาทำอะไรกันจิตใจของหลี่อี้พลุ่งพล่านพยายามคิดหาทางออกสำหรับสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันอย่างสิ้นหวัง ครู่ต่อมาหลี่อี้เงยหน้าขึ้นถอนหายใจอย่างเศร้าสร้อยขอโทษนะเยโว่เอ๋อตอนนั้นมันเป็นความผิดของฉันเอง ฉันยังเด็กและหุนหันพลันแล่นขาดการควบคุมตัวเองและไม่อาจต้านทานการตกหลุมรักเธอได้ แต่เมื่อวันแต่งงานใกล้เข้ามาฉันก็ตระหนักได้ทันทีว่า ยังไม่พร้อมที่จะเป็นสามีอย่างที่เธอวาดฝันไว้ เธอคือเทพีแห่งสวงสวรรค์เทพีฟีนิกซ์ฉันทนไม่ได้ที่จะมอบตัวตนที่ไม่บริสุทธิ์ให้เธอในเวอร์ชันที่ไม่บริสุทธิ์ นั่นจะเป็นการไม่ให้เกียรติเธออย่างที่สุดเพราะตอนนั้นฉันมีคนอื่นอยู่ในใจแล้วดูสิตอนนี้ฉันแต่งงานแล้วและมีลูกสาวที่น่ารักสองคนลืมเรื่องเก่าๆไปได้แล้วโอเคไหมคำพูดของเขาจริงใจมากแม้แต่หลี่อี้ก็ยังรู้สึกสะเทือนใจกับคำพูดของตัวเอง เธอคงไม่ให้อภัยเขาหรอกการมีผู้หญิงอีกคนอยู่ในใจขณะที่อยู่กับเธอ ใครจะทนได้ล่ะโดยเฉพาะคนที่ภาคภูมิใจอย่างเทพีฟีนิกซ์นาลันเยโวขมวดคิ้วหลังจากฟังจบครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า คุณน่าจะพูดคำนี้กับฉันตั้งแต่ตอนนั้นแค่นั้นเองหลี่อี้รู้สึกโล่งใจขึ้นมาบ้างแต่น้ำเสียงของเขายังคงขมขื่น พอมองย้อนกลับไปตอนนี้มันก็จริงแต่ฉันทนเห็นคุณเศร้าไม่ได้เลยคิดว่าคุณคงลืมฉันไปแล้ว ตอนนี้ฉันพูดไปแล้วมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น หลังจากเวลาผ่านไปนานขนาดนี้คุณคงเกลียดฉันจนตาย ไม่เป็นไรหรอกถ้าคุณต้องการฉันชดเชยให้คุณได้แต่นาลันเยโวส่ายหัวคิ้วขมวดแน่นขึ้นขัดจังหวะ คุณพูดอะไรนะฉันหมายถึงถ้าคุณพูดตั้งแต่ตอนนั้นคุณคงไม่ต้องหนีงานแต่งงานหรอกฉันยอมรับได้ฉันรู้อยู่แล้วว่าคุณยังมีผู้หญิงคนอื่นคุณคิดจริงๆหรือว่าฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคุณกับผู้หญิงคนนั้นหนานกงหยาหืมมีบางอย่างผิดปกติหลี่อี้เกือบหักหลังโอ้โหทำไมคุณถึงทำแบบนี้ด้วยถึงแม้จะใช้คำพูดที่ดูห่างเหินและชอบออกคำสั่งแบบ CEO แต่ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าแก่นแท้ของมันคือการเป็นคนธรรมดา พวกคุณสองคนเป็นอะไรไป ปรัชนี การศึกษาในแดนอมตะเสื่อมทรามลงขนาดนี้เลยเหรอ เมื่อมีโอกาสหลี่อี้ก็อยากจะรวบรวมจักรพรรดิอมตะทั้งหมดมาประชุมกันอย่างจริงจัง อย่าเสียเวลาคิดเรื่องการยึดครองดินแดนและเกียรติยศ จงแข็งแกร่งขึ้นทีละขั้นและสร้างความรุ่งโรจน์ใหม่ๆ ค่านิยมของผู้ใต้บังคับบัญชาก็ต้องได้รับการแก้ไขเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมผู้บริหารพวกเขาไม่ควรประมาท ดูสิว่าผลที่ตามมาจะร้ายแรงขนาดไหน ถ้าเธอเป็นศัตรูเธอจะไม่โดนหักหลังตั้งแต่แรกเลยเหรอ เอาล่ะเจ้าชนะ เจ้าตัดสินใจเองว่าจะจัดการกับจือหลงอย่างไร ข้าไม่ต้องการเขาอีกต่อไป คำขอเดียวของข้าคืออย่าใช้ความรุนแรง ข้าเหนื่อยข้าต้องการพักผ่อน ซูชิงจัดการพวกมันให้เรียบร้อย หลี่อี้ทนไม่ไหวอีกต่อไปพฤติกรรมของเหล่าเทพีแห่งตระกูลมังกรและฟีนิกซ์ในวันนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเขา ทันใดนั้นเขาก็มีลางสังหรณ์อันน่าสะพรึงกลัว หรือว่าแฟนเก่าของข้าคิดแบบนี้กันหมด ไม่สิ เป็นไปไม่ได้หรอกโลกนี้ยังมีมนุษย์ธรรมดาอีกเยอะ ข้าแค่บังเอิญเจอพวกเธอเพราะสถานการณ์พิเศษของข้า เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง หลี่อี้ปลอบใจตัวเองแทบจะระงับความตกใจที่เพิ่งเผชิญมาได้ไม่อยู่ ในลานบ้านเทพีแห่งสองตระกูลและหญิงหลงล้วนเป็นคนที่ซูชิงไม่อาจล่วงเกินได้ แต่ในเมื่อเจ้านายของนางสั่งนางจึงทำได้เพียงทำตามส่งสัญญาณ ให้พวกเธอออกไปโชค ดีที่ไม่มีใครถือโทษโกรธเคืองนาง ร่างทั้งสามหายลับไปในเมฆ บทก่อนหน้า บทต่อไป ยินดีต้อนรับเข้าร่วมกลุ่ม Discord ของเรา เพื่อเข้าถึงข่าวสารล่าสุดและรายงานปัญหาต่างๆได้อย่างง่ายดาย sysbook.service@protonmail.com นโยบายความเป็นส่วนตัวแคมเปญต่อต้านการฉ้อโกง ยินดีต้อนรับการแลกเปลี่ยนลิงก์กับเว็บไซต์อื่นๆ บทที่ 25 ของแฟนตาซีจักรพรรดินีและจอมมารกลับชาติมาเกิดเป็นลูกสาวของฉัน คำเชิญจากแฟนเก่าของฉันเป็นคำเชิญงานแต่งงานหรือเปล่า หลี่อี้ทรุดตัวลงบนเก้าอี้ จิตใจว่างเปล่าไม่อยากคิดอะไร หากพลังปราณของเขายังไม่ถึงระดับนี้ เขาอาจคิดว่ามีคนสาปแช่งเขาอยู่ก็ได้ ไม่เช่นนั้นเขาจะลงเอยเช่นนี้ได้อย่างไร ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรมันก็ไร้เหตุผลเขาติดอยู่ด้านหนึ่ง ขณะที่เขากำลังรู้สึกหงุดหงิดแสงแดดบนใบหน้าก็ถูกบดบังอย่างกระทันหัน หลี่อี้ลืมตาขึ้นเห็นลูกสาวคนโตโบกหินความทรงจำอยู่ตรงหน้า ไม่ว่าข้าจะมองกี่ครั้งข้าก็ยังไม่เข้าใจ ด้วยรูปลักษณ์และฐานะของพวกเขาพวกเธอต้องมีคนมาจีบมากมายนับ ไม่ถ้วนพวกเธอหลงไหลเจ้าได้อย่างไร รีบสารภาพมาซะเจ้าใช้เล่ห์กลอะไรล่อลวงพวกเขา ข้าต้องระวัง หากพวกเขาตกหลุมพรางของเจ้าโดยไม่รู้ตัว และกลายเป็นคนเชื่อฟังเจ้าอย่างหมดหัวใจละมันไม่เหมาะสมกับฐานะของข้า ข้าไม่อยากเป็นเหมือนพวกเขาในวันนี้ หลี่ชิงฮั่นคว้าแขนเขาไว้พูดอย่างจริงจัง หลี่อี้ครุ่นคิดครู่หนึ่งก่อนจะลังเล ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ความลับนี้สำคัญมาก เจ้าต้องเสนออะไรตอบแทน ไม่งั้นข้าบอกเจ้าไม่ได้แน่ หลี่ชิงฮันตกตะลึงคิดว่ามันสมเหตุสมผล ถ้าเขาเผลอพูดออกไปเธอคงไม่เชื่อเขาหรอก แต่ปัญหาคือเธอยังคงพึ่งพาคนอื่นหาเลี้ยงชีพ แล้วเธอจะหาทรัพย์สินมาจากไหน หลังจากครุ่นคิดครู่หนึ่งเขาก็หันกลับไปหาพี่สาวแล้วตะโกนว่า เจ้ามีของมีค่าอะไรไหม เรามารวมเงินกันเถอะ ข้าจะบอกความลับนี้ให้เจ้าทีหลัง หลี่หลิงซิ่วยังคงฝึกฝนวิชาฝึกฝนอยู่เมื่อได้ยินดังนั้นก็เหลือบมองเธอ เธอพูดเบาๆว่า เจ้าช่างโง่เขลา สิ่งที่พ่อต้องการคือหินแห่งความทรงจำของเจ้า ความดันโลหิตของหลี่ชิงฮานพุ่งสูงขึ้นด้วยความโกรธ บ้าเอ๋ยเธอหลงกลเขาอีกแล้ว เธอมองหลี่อี้ด้วยความสงสัยพลางถาม อย่าโกหก เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความไว้วางใจที่ข้ามีต่อเจ้า จงรักษามันไว้และอย่าทำให้ข้าผิดหวัง หลี่อี้หยิบหินมรณะขึ้นมาทำลายอย่างไม่ใส่ใจ ก่อนจะหัวเราะ แน่นอนพ่อจะโกหกเจ้าได้อย่างไร เข้ามาใกล้ๆสิพวกเราจะไม่ให้พี่สาวของเจ้าได้ยิน หลี่ชิงฮั่นยิ้มอย่างพอใจคราวนี้ไม่เลวเลย หลี่อี้ปรับท่าทางแล้วพูดเบาๆ วิธีหลีกเลี่ยงสถานการณ์เช่นนี้คือ อย่ามาเจอข้า อย่ารู้จักข้า และอย่าอยู่กับข้าเด็ดขาด ยิ่งเจ้าอยู่นานเท่าไหร่อันตรายก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น หลี่ชิงฮั่นเงยหน้าขึ้นอย่างว่างเปล่า เจ้ากำลังหลอกข้าหรือ เจ้ากล้าโกหกข้า หลี่อี้ยักไหล่ดูจากสถานการณ์ตอนนี้แล้วนี่เป็นเพียงความเป็นไปได้เดียว ข้าเองก็ไม่อยากยอมรับเช่นกันแต่ข้าก็ยังหาคำตอบอื่นไม่ได้ หลี่ชิงฮั่นกัดฟันแล้วเดินจากไป บ้าเอ๋ยเขาก็โดนหลอกเหมือนกัน ใครจะให้ข้าแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องได้ลงคอกันล่ะ หลี่ชิงฮันรู้สึกไม่มั่นคง ทันใดนั้นชายหนุ่มคนหนึ่งก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขาด้วยความเร็วสูงมาก ดวงตาของหลี่ชิงฮันเป็นประกายวาบขึ้นพลางครุ่นคิดว่าเจ้านั่นแหละ โชคดีจริงๆ เจ้าจะเป็นบันไดขั้นแรกของจักรพรรดิอมตะผู้นี้ที่จะเริ่มต้นเส้นทางแห่งการอวดโฉมในชาตินี้ หลังจากที่ร่างกายของนางตื่นขึ้น นางก็ได้กินอาหารบำรุงเลือดจำนวนมาก ในขณะนี้ร่างกายของนางได้สะสมพลังวิญญาณไว้เป็นจำนวนมาก หลี่ชิงฮันค้นพบวิชาเหนือธรรมชาติโดยบังเอิญจึงแอบยื่นปลายนิ้วออกไป เล็งไปที่ชายคนนั้นและท่องคาถาเงียบๆ ดอกจันตุบดอกจัน ชายคนนั้นดูเหมือนจะชนเข้ากับกำแพงอากาศอย่างกระทันหัน แขนขาของเขาติดอยู่กับกำแพงนั้นอย่างแนบแน่น ก่อนจะค่อยๆถลายลงสู่พื้น โจหยุนรู้สึกมึนงงจากแรงกระแทก จึงพึมพำว่า ข้าชนกำแพงหรือ ใครเป็นคนวางมันไว้ ทำไมข้าถึงจับความเคลื่อนไหวไม่ได้แม้แต่น้อย การเผชิญหน้าครั้งนี้ทำให้เขาละทิ้งความคิดที่จะบินต่อไป ระยะทางไม่ไกลนักเขาจึงรีบวิ่งไปทันที ลานบ้านไม่มีประตูหรือกำแพง โจหยุนรู้ว่านี่คือคนที่เขากำลังตามมาหา เพราะมีเพียงครอบครัวเดียวในรัศมี100 ไมล์จึงไม่มีข้อผิดพลาด สิ่งที่ทำให้เขางุนงงคือพี่สาวของเขาพูดชัดเจนว่ามีชายหนุ่มเพียงคนเดียว ทำไมตอนนี้ถึงมีคนมากมายขนาดนี้ และเมื่อดูจากอายุของพวกเขาแล้วก็มีผู้ใหญ่2คนชายหญิง1คน และสาวน้อยน่ารัก2คน เห็นได้ชัดว่านี่คือครอบครัว4คน พวกเขาดูมีความสุขดีใช้ชีวิตอย่างสันโดษ ขอถามหน่อยคุณคือคุณหลี่อี้ใช่ไหม ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังต้องทำงานที่พี่สาวมอบหมายให้สำเร็จ ไม่เช่นนั้นเขาคงถูกเธอทรมานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นฝันร้ายที่เลวร้ายยิ่งกว่าการทำสงครามเสียอีก ข้าไม่ใช่ ไม่มีใครชื่อนั้นอยู่ที่นี่ ออกไปได้แล้ว หลี่อี้โบกมือไม่อยากรับแขกวันนี้เลยจริงๆ โจหยุนดูเขินอายพลางพูดว่าล้อเล่นหน้า ไม่มีบ้านอื่นแถวนี้แล้วต้องเป็นเธอแน่ๆ หลี่อี้คิดในใจ รู้แล้วเหรอ เข้าเรื่องเลยไม่ได้เหรอ ฉันรำคาญ นายเป็นใคร ฉันไม่รู้จักนาย อ๋อฉันชื่อโจหยุนพี่สาวฉันกับนายเป็นเพื่อนเก่ากัน ฉันมาส่งการ์ดแต่งงานให้เธอโดยเฉพาะเลย ร่างของหลี่อี้แข็งทื่อทันที ความคิดแรกของเขาคือ โอ้ไม่นะ นี่ต้องเป็นอดีตแฟนสาวที่ส่งการ์ดแต่งงานแน่ๆ แม้ว่าหลี่อี้จะใจแข็งและตัดขาดการติดต่อกับทุกคน แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะเฉยเมยกับเรื่องนี้ได้อย่างสิ้นเชิง อันที่จริงเขารู้สึกหงุดหงิดยิ่งกว่าที่คิดไว้เสีย อีกนี่ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่เป็นเพียงสัญชาตญาณทางอารมณ์ของผู้ชายคนหนึ่ง หลายคนมีปมด้อยแบบนี้พวกเขาอาจทิ้งของที่ตัวเองชอบไว้เฉยๆ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะแตะต้องพวกเขาได้ หลี่อี้ลุกขึ้นจากเก้าอี้โยกขมวดคิ้วพลางถามว่า น้องสาวของคุณชื่ออะไร แล้วเธอจะแต่งงานกับใคร โจหยุนตกตะลึงเกาหัวแล้วรีบอธิบายว่า ท่านครับท่านเข้าใจผิดน้องสาวของผมชื่อโจรั่วส่วนผมชื่อโจหยุน เขาเป็นน้องชายต่างมารดาของเธอ คำเชิญนี้ไม่ใช่งานแต่งงานแต่เป็นการเชิญคุณเข้าร่วมงานรวมตัวอันยิ่งใหญ่ของโลกแห่งการฝึกฝน เธอจะรอคุณอยู่ที่เมืองหลวง โจหยุนกล่าวพลางยื่นเหรียญหยกให้หลี่อี้ เขาอธิบายว่า อันนี้ทำจากหยกสีฟ้าอ่อนไม่เสียหายง่าย แถมยังมีบันทึกตัวตนของข้าไว้แล้วทำให้ไม่สามารถปลอมแปลงได้ วิธีนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้ใครคิดจะฆ่าข้าเพื่อขโมยเหรียญ สีหน้าของหลี่อี้อ่อนลงทันทีเขาถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอก ทว่าเขาก็เข้าใจสิ่งที่โจหยุนเพิ่งพูดไปอย่างรวดเร็ว จึงถามด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย โจรั่วเซียนน้อย เจ้ามาจากราชวงศ์น้ำสวรรค์หรือพี่ชายของนาง นั่นไม่ใช่เจ้าชายหรือ คราวนี้หลี่อี้พิจารณาเขาอย่างละเอียด ราวกับพยายามยืนยันว่าพี่น้องทั้งสองมีหน้าตาเหมือนกันหรือไม่ ส่วนอื่นถูกต้อง แต่น้องสาวของข้าไม่ใช่เซียนน้อย เธอเป็นเซียนน้อยผู้รักษาเธอช่วยชีวิตและรักษาผู้บาดเจ็บ และตอนนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดัง คำพูดของเจ้าเมื่อกี้นี้มีทั้งความจริงและความเท็จปนกัน เจ้ายืนยันตัวตนของข้างั้นหรือ หลี่อี้หลิงอุทาน ตลกสิ้นดี ฝีมือของนางต่ำต้อยมากไม่มีทางช่วยชีวิตคนได้หรอก ครั้งหนึ่งฉันเคยขอให้เธอทำอาหาร แล้วเธอก็เผาครัวจนไม่เกรียม หรือบางทีมันก็แค่เศษซากไม่เกรียมที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก่อนจะใส่ลงไปในหม้อ สุดท้ายฉันก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย และอยากให้เธอเอาสมุนไพรมาพันแผล เธอนำสมุนไพรมีพิษกลับมาเป็นพวง เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์แรงที่สุดด้วย ถ้าเราไม่รู้จักกันฉันคงคิดว่าเธอกำลังวางแผนฆ่าฉัน บทก่อนหน้า บทต่อไป ยินดีต้อนรับเข้าร่วมกลุ่ม Discord ของเรา เพื่อเข้าถึงข่าวสารล่าสุดและรายงานปัญหาต่างๆได้อย่างง่ายดาย sysbook.service@protonmail.com นโยบายความเป็นส่วนตัวแคมเปญต่อต้านการฉ้อโกง ยินดีต้อนรับการแลกเปลี่ยนลิงก์กับเว็บไซต์อื่นๆ